ในปัจจุบันนะครับเทคโนโลยีด้านการแพทย์เนี่ยก็เติบโตอย่างก้าวกระโดดครับอายุเฉลี่ยของประชากรเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นอีกด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนคนยุคเก่าอีกแล้วอสังหาเองก็ต้องปรับตัวนะครับเพื่อจะตอบโจทย์คนยุคนี้อีกด้วยครับวันนี้ผมพามาดูโครงการหนึ่งนะครับที่ตั้งอยู่บนพื้นที่เกือบ 400 ไร่นะครับรายล้อมไปด้วยต้นไม้สีเขียวนะครับสำหรับใครก็ตามที่กำลังหาพื้นที่นะที่จะเป็น retirement home นะผมบอกว่าที่เนี่ยพิเศษและก็ไม่เหมือนใครอย่างแน่นอน เป็นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูด้วยกันครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่จะมาคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับในคลิปนี้นะครับผมพาเพื่อนมาชมนะครับโปรเจกต์หนึ่งนะฮะที่ชื่อว่า THE ASPEN TREE ครับที่อยู่ตั้งอยู่บนโครงการเมกะโปรเจกต์ The Forestias นะครับพื้นที่เกือบ 400 ไร่ใจกลางเมืองนะครับ
ชีวิตที่มีความสุขที่สุดของคุณเกิดขึ้นได้ที่นี่ THE ASPEN TREE Healthy Living Community.
นี่คือสังหาแนวคิดใหม่นะครับที่จะดูแลคุณไปตลอดชีวิตครับและบุคคลที่จะพาเราไปเยี่ยมชมโครงการนะครับนั่นคือพี่ตุ้ยนะครับคุณวิยาศรีทาพันธรครับท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของทางโครงการ THE ASPEN TREE ครับสวัสดีพี่ตุ้ยด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้ยินว่าโครงการนี้นะพี่ตุ้ยเป็นโครงการหนึ่งในที่พิเศษสุดในเมืองไทยเลยทีเดียวนะครับในรอบหลายสิบปีที่ผมผ่านมาในอสังหาเนี่ยไม่เคยได้เจอโครงการอะไรแบบนี้อยากให้พี่ตุ้ยช่วยแนะนำว่าเฮ้ยมันมีความแตกต่างอะไรแนวคิดที่มาที่ไปของโครงการนี้ครับ
ครับผม อ่ะ ได้ครับ ก็ THE ASPEN TREE The Forestias นะครับ ก็เป็นโครงการที่พักอาศัยเพื่อวัย 50 บวกนะครับ ซึ่งมาในแนวคอนเซปต์ใหม่นะครับ
อ่า
อย่างที่คุณคิมเพิ่งกล่าวไปก็คือคอนเซปต์ที่เราเรียกว่า Lifetime Care นะครับ Lifetime Care ก็คือเราไม่ใช่แค่ดูแล แต่เราดูแลคุณตลอดชีวิต
ครับ
นะครับ คราวนี้ที่มาของโครงการนี้เราต้องกลับไปที่ Insight ของลูกค้าก่อน อย่างที่คุณคิมทราบก็เนื่องจากว่าประเทศไทยนะครับกำลังก้าวเข้าสู่สังคมสูงอายุอย่างสมบูรณ์นะครับ
ครับ
อย่างที่เราทราบกันก็ภายใน 20 let's say ภายใน 20 ปีข้างหน้าเนี่ยประชากรในประเทศไทยเนี่ยเราจะมีประชากรผู้สูงอายุไม่ต่ำกว่า1ส่วน3ของ total population อย่างคุณคิมขอโทษทีนะครับ ตอนนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
35ครับพี่
อ๋อยังอีกยาวไกลอันนี้ผมให้
<laughs> อีกยาวไกล
imagine แล้วกันว่า let's say ว่าในอีก
ครับ
30 ปีข้างหน้าถ้าสมมุติคุณคิมอายุประมาณ 60 อย่างเงี้ย คุณคิมคิดว่าน่าจะมีความกังวลหรือ concern เรื่องอะไรบ้าง
โหหลายอย่างเลยนะครับว่าเงินจะพอใช้ยามเกษียณหรือเปล่านะครับ
ครับ เงินจะพอใช้ยามเกษียณหรือเปล่า
ปัญหาสุขภาพ
ปัญหาสุขภาพ
นะครับแล้วก็เรื่องของกิจกรรมว่าจะมีอะไรที่แบบพอเยียวยาความเบื่อตอนยามเกษียณยามแก่อะไรได้ไหมประมาณนี้ฮะ
ครับ ครับผมโอเคถ้า3-4เรื่องเนี่ยมันก็เป็น insight ที่ถูกต้องเลยนะครับ ตอนที่เราทำงานวิจัยมาเนี่ย
ครับ
กลุ่มคนกลุ่มนี้กลุ่มคนที่ก้าวเข้าสู่วัย 50 บวกหรือ 60 บวกเนี่ยเขาจะมีความกังวลในหลาย ๆ เรื่องด้วยกันหนึ่งเขากังวลเรื่องอะไรเรื่องที่พักอาศัย
ครับ
ถูกไหมครับเอ๊ะที่พักอาศัยเขาควรจะต้องย้ายไหมเพราะคนที่อยู่ในวัยนี้เขาไม่จำเป็นต้องการที่จะต้องไปอยู่บ้านที่มันใหญ่โตมโหฬารถูกไหมครับเขาต้องการที่พักอาศัยที่ สะดวกสบายและที่สำคัญที่สุดคือต้องปลอดภัย
อา
นะครับอันนี้เป็น concern แรก อันที่สองใช่เลยกังวลเรื่องอะไรครับ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บ
อืม
ถูกไหมครับโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมาแน่ๆคือไม่ว่าจะแข็งแรงขนาดไหนเทคโนโลยีจะดีขนาดไหน แต่ว่า as time goes by เนี่ยเมื่อเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆ คือมันมากับอายุนะครับ เรื่องค่ารักษาพยาบาลแน่นอนถูกไหมครับ เรื่องใครจะดูแลเรา โดยเฉพาะกลุ่มคนที่เป็นคนโสด
อา
คนไม่มีครอบครัว ซึ่งเทรนด์ตอนนี้เราก็เริ่มเห็นว่าคนแต่งงานน้อยลง คนมีลูกน้อยลง ผู้สูงอายุมีแนวโน้มที่จะอายุยืนขึ้นถูกไหมครับเขาต้องกังวลเรื่องคนที่จะเป็น take care เขาโดยเฉพาะกลุ่มคนที่ไม่มีลูกหลานคอยดูแล ไม่มีพี่น้องคอยดูแล
ครับ
นะครับ เรื่องอะไรอีกเรื่องความเหงา
อืม
ถูกไหมครับ แน่นอนคือแบบกลัวนะคือคนที่เริ่มสูงอายุเยอะๆเนี่ยผมว่าเขามีความกังวลนะว่า เฮ้ยกลัวเหงาอะกลัวต้องอยู่บ้านคนเดียว กลัวต้องมีแบบทีวีเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรื่อง financial
ครับ
เช่นเดียวกันเลยก็ต้องกังวลถูกไหมครับ เพราะบางคนเนี่ยทำงานมาทั้งชีวิต แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเงินที่ตัวเองสะสมเก็บสะสมมาเนี่ยจะพอใช้สำหรับช่วงเวลาที่เหลือในชีวิตหรือเปล่า หรือ จะสามารถเพียงพอกับสิ่งที่เราจะใช้ต่อไปในอนาคตบางทีบางคนอาจจะเป็นเงินก้อนสุดท้ายก็ได้สำหรับเขาเนี่ยมันคือมี insight พวกนี้มันก็เลยเป็นที่มาของ THE ASPEN TREE The Forestias
ครับ
ซึ่งเราต้องการที่จะคลายความกังวลของผู้อยู่อาศัย
ครับ
ในเรื่องพวกนี้มากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือเราเป็นโครงการที่เราต้องการที่จะดูแลเขาตลอดชีวิต เพื่อให้เขาหนึ่ง มีความสะดวกในการอยู่อาศัยปลอดภัยและไร้กังวลไปตลอดชีวิต นี่คือที่มา
เห็นใช่ว่าโครงการ THE ASPEN TREE นี่นะครับไม่ใช่แค่อสังหาแบบทั่วไปซะแล้วสิครับเหมือนจะมี service บริการแล้วก็ดูแลของคุณไปทั้งชีวิตนะครับเห็นแบบนี้เนี่ยผมอยากจะดูแล้วว่า service เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรและมีอะไรเจ๋งๆบ้างตุ้ยเนี่ยช่วยพาผมไปดูหน่อยนะครับว่าหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างครับ
ได้เลยครับ ยินดีครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมพามาชมภาพรวมของโครงการก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
ก็อันนี้ก็จะเป็นโมเดลของ THE ASPEN TREE ก็คือตอนเสร็จแล้วทั้งหมดนะครับก็ท่านสังเกตดูว่าเราจะมีตึกที่เราเรียกว่าเป็น low rise นะครับกับ mid rise นะครับพื้นที่ของ THE ASPEN TREE ทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมดเกือบเกือบ24 ไร่นะครับแต่พื้นที่ของ
อืม
The Forestias ซึ่งเป็นพื้นที่รวมทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมดเกือบเกือบ400 ไร่นะครับมาอีกส่วนหนึ่งส่วนถัดมาเนี่ยเราเรียกว่า Wellness Clubhouse Wellness Clubhouse เนี่ยก็จะเป็นที่ที่ทำกิจกรรม
อือฮึ
นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Lifetime Service นะครับกิจกรรมเนี่ยแน่นอนสำหรับคนวัยนี้เราต้องเน้นเรื่องส่งเสริมสุขภาพเชิงป้องกัน
ครับ
ซึ่งคนวัยนี้สิ่งที่ต้องการก็คือการส่งเสริมสุขภาพเชิงป้องกันทั้งทางด้านกาย
อา
ใจ อารมณ์สังคมและสมอง ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่สุดเพราะคนวัยนี้สิ่งที่ต้องกังวลคืออะไรภาวะอัลไซเมอร์
เออหลงลืมอะไรแบบนี้อาครับ
dementia ใช่หลงลืมถูกไหมครับเพราะว่ามีโอกาสเป็นเยอะนะครับในอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะมีประชากรที่เป็นในประเทศไทยเนี่ยเราจะมีประชากรที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ย ล้านกว่าคนมากกว่าโรคมะเร็งหรือโรคหัวใจนะครับ อันนี้stat ที่ออกมาแล้วจากกระทรวงสาธารณสุข ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เราดูแลการทำกิจกรรมเพื่อป้องกันนะครับ ให้คนเนี่ย ไม่เป็นโรคนี้ เพราะว่าอัลไซเมอร์เนี่ยเป็นโรคที่รักษาไม่หาย แต่เป็นโรคที่ป้องกันได้จากการที่เราแบบปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ มีไลฟ์สไตล์ที่ถูกต้องอะไรเงี้ยนะครับ ลูกบ้านเนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือต่อวันเนี่ยไม่ต่ำกว่า 5-6 กิจกรรมต่อวันที่เขาสามารถ
อืม
เลือกทำเลือกกิจกรรมเลือกสนุกได้ตาม taste ตามไลฟ์สไตล์ตาม preference ของแต่ละคน Clubhouse เนี่ยเช่นเดียวกันที่ผมเล่านะครับ ถูกบิวมาเพื่อคนวัยนี้โดยเฉพาะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่อง จิมอะไรต่างๆเนี่ยอุปกรณ์อะไรต่างๆ เราต้อง ทำหรือพัฒนาเพื่อคนวัยนี้โดยเฉพาะถัดมาเราเรียกว่า Health and Brain Center ก็จะเราเรียกว่าเป็น ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพและสมองนะครับ
ครับอา
อันเนี้ยเราถือว่าเป็น medical facilities
ครับ
นะครับ ก็คือแน่นอนคนที่เข้ามาใหม่ๆอาจจะยังแข็งแรงนะครับ เราเรียกว่าเขาก็ยังเป็นเหมือน active living citizen เนี่ยก็คือทำอะไรได้ตามปกติมี independent lifestyle แต่ว่าพออยู่ไปนานๆเนี่ยเขาอาจจะมีอาการเจ็บป่วย
อืม
ถูกไหมครับเขาต้องมีการรักษา เพราะฉะนั้นเราก็มี facility เนี่ยสำหรับใช้ในการรักษาจะมีประมาณ 9 คลินิกอยู่ในนี้
อา
ซึ่งเป็นคลินิกสำหรับผู้สูงวัยหรือคนวัยนี้โดยเฉพาะนะครับ
ครับ
ก็คือที่เป็น common สำหรับคนวัยนี้อย่างเช่น การตรวจโรคหัวใจเรื่องของ ENT เรื่องหูตาคอจมูก เรื่องทางเดินปัสสาวะ เรื่องอะไรที่ common สำหรับคนวัยนี้นะครับ เราจะมี long term care unit
ครับ
นะครับ ซึ่งถ้าสมมติ ต้องย้ายที่พักมาอยู่ตรงนี้ในระยะหนึ่งเพราะเนื่องจากมีอาการ
อืม อืม
อาจจะแบบไม่สบายอ่ะก็มาพักรักษาตัว พอเสร็จแล้วก็กลับไปอยู่ในห้องในบ้านของตัวเองนะครับ
อืม ครับ
นอกเหนือจากนี้อีกเราจะมีศูนย์ที่เราเรียกว่า rehab เพราะว่าบางคนอาจจะต้องไปรักษาตัวที่ในโรงพยาบาลข้างนอกถูกไหมครับว่าเผื่อต้องแบบไปรับทรีทเมนต์อะไรที่เกิดเป็นโรคอะไรที่ค่อนข้างหนักอย่างเงี้ย ในช่วงที่ rehab ก็ไม่จำเป็นต้องออกไปโรงพยาบาลข้างนอกในการฟื้นฟูสุขภาพ เราก็จะมีศูนย์ rehab นี่แหละ ก็คือให้มาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ทำการฟื้นฟูสุขภาพเพื่อที่จะ ปีกเขากลับไปสู่บ้านของเขาให้ได้เร็วที่สุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นเราเรียกว่าเป็น
ครับ
purpose built เหมือนกันนะครับ เป็น medical facility ซึ่ง Aspen Tree ทั้งหมดเนี่ยนะครับเราร่วมมือกับพันธมิตรที่ชื่อว่า Baycrest
อืม
Baycrest เนี่ยเป็น องค์กร ระดับโลกนะครับตั้งอยู่ในประเทศแคนาดา ซึ่งมีประสบการณ์การดูแลผู้สูงวัยมากกว่า 100 ปี นั่นก็คือเขาเป็นพันธมิตรกับเราในการที่จะ ช่วย operate THE ASPEN TREE เพราะคนมักจะสงสัยว่า Aspen Tree ภายใต้ MQDC เราเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์นะ
อืม
เราจะสามารถมาดูแลเขาได้ยังไงทำไมกล้าเคลมว่าเราแบบเราจะดูแลคุณตลอดชีวิต นี่คือคำตอบ เพราะว่าเราเป็นพันธมิตรกับ Baycrest ที่เขามาดีไซน์เรื่องกิจกรรม มาทำมา operate เรื่องที่เป็น medical facilities ให้เรานะครับเพื่อ
อืม
make sure ว่า Resident ของเราที่อยู่ใน THE ASPEN TREE ทั้งหมดจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้อย่างมีความสุข ไร้กังวลไปตลอดชีวิต
ครับผมเริ่มเห็นความไร้กังวลอันแรกนะครับ
นะครับ อืม
ตุ้ยครับนั่นคือเรื่องของสุขภาพ
ครับ
นะฮะถ้าแบบว่าเรายัง active ได้อยู่นะครับยังไม่ได้แบบว่าเป็นอะไรมากเนี่ยนะฮะโอเคก็ยัง
ครับ
living ในโซนนี้ได้แต่ถ้าวันหนึ่งมันเกิดมีประเด็นนะครับเช่นเจ็บปวดเล็กน้อยต้องตรวจสุขภาพบางอย่างเราก็ยังอยู่ในที่นี่ในโซนนี้มีศูนย์ดูแลได้เลยนะครับรวมถึงกิจกรรมที่เราสวิตมาให้เนี่ยนะครับอย่างเช่นบอกว่าเรื่องอัลไซเมอร์
ใช่ ครับ ใช่ใช่ครับ ครับ
มันเหมือนเป็นเรื่องที่โอ้โหแบบถ้าสำหรับหลายคนเนี่ยถ้าแก้ที่หลังเรื่องที่ใหญ่มาก
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราต้องเน้นเชิงป้องกัน
ไม่ได้แก้ง่ายแต่ถ้า แล้วมันต้องใช้เวลาใส่ใจมากนะต้องแบบทุกวันต้องสม่ำเสมอต้องมีเพื่อนต้องมีกิจกรรมดังนั้นเนี่ยถ้าทำเองที่บ้าน
ถูก ใช่ใช่ ถูก
ผมนึกไม่ออกว่าจะต้องใช้ resource เท่าไหร่แต่นี่คือมีให้ครบเลย
ใช่ ใช่ มันคือสิ่งที่เรานำเสนอ แล้วเราคิดว่าเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นสำหรับคนวัยนี้โดยเฉพาะ
ครับแล้วได้ยินมาว่าทางโครงการเนี่ยครับมีความไร้กังวลอันหนึ่งคือเรื่องของ financial ด้วยเนี่ยฮะแล้วพวกแพ็กเกจการดูแลรักษาหรือว่าสิ่งพวกนี้เนี่ยมันรวมแล้วมันไร้กังวลในเชิงการเงินยังไงบ้างนะครับ
ใช่ ครับ โอเค คือในส่วนของแพ็กเกจแล้วกันนะครับ สมมุติว่าเขาซื้อ THE ASPEN TREE เนี่ย คือคุณจะไม่ได้ใช้ไม่ได้แค่ยูนิตซึ่งเป็นบ้านของคุณเท่านั้นนะครับ
อ่าฮะ
มันจะได้service ต่างๆ รวมไปด้วยนะครับ ก็มันจะรวมถึงกิจกรรมทุกอย่างอย่างที่พี่เล่าไปนะครับกิจกรรมที่บอกว่ามี
ครับ
5-6 กิจกรรมต่อวันนะครับ จะมีฟรีอาหารเช้าทุกวันซึ่งคนวัยนี้อาจจะต้องควรจะต้องได้รับ
อ๋อ อ๋อ
Golden Meal อย่างน้อย วันละหนึ่งมื้อ
อา
ซึ่งก็ make sure ได้ว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพอย่างแท้จริง
อืม
นะครับ จะมี housekeeping ให้สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง แต่ถ้าต้องการมากกว่านี้ก็เป็น pay per use ไปนะครับ
อืม
ไม่มีค่าส่วนกลาง
ไม่มีการ
นะครับตลอดการอยู่อาศัย เพราะปกติคอนโดระดับนี้เราจะเสียค่าส่วนกลางเยอะมาก
โอ้โฮ เยอะนะครับ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องการคลายความกังวลในเรื่อง financial อะไรต่างๆเนี่ยเข้าใจแล้วหนึ่งครั้งเนี่ยเราไม่ต้องการให้เขาไปกังวลอะไรอย่างมากก็
อืม
มีการค่าน้ำค่าไฟเล็กๆน้อยๆที่ต้องใช้จ่ายประจำเดือนถูกไหมครับหรือ
อืม
even ค่ารักษาพยาบาลเราก็มีประกันสุขภาพให้นะครับ ซึ่งเราเป็นพันธมิตรกับเมืองไทยประกันชีวิตเมืองไทยประกันชีวิตนะครับเราก็มีวงเงินประกันสุขภาพให้
อ๋อ
40 ล้านบาทต่อปี จนถึงอายุ 99 ปี
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการที่จะปิด gap ทั้งหมดนะให้อยู่ในที่เดียวนะครับ
อืม ที่จริงค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะว่าเรื่องของค่ารักษาพยาบาล บางครั้งเนี่ยยิ่งเอาเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเริ่ม
ถูก ใช่
คุมยากขึ้นนะถ้าเราไม่เตรียมตัวแต่อย่างนี้เนี่ยเห็นว่ามีการเตรียมตัวนะครับก่อนตั้งแต่ก่อนยังไม่ได้ป่วยเลยเนี่ยทำให้สุขภาพดีแล้วก็ cost 2นี้ก็เลยลดน้อยถอยลงรวมถึง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่
cost เรื่องของประกันด้วยนะครับ
ใช่ครับผม ใช่
ขนาดเรื่องของ Facility เรื่องของ Service ยังละเอียดเนี๊ยบขนาดนี้
ฮะ
ชักอยากจะเห็นแล้วนะครับแล้วในฝั่งของตัวห้องเองจริงๆเนี่ยออกแบบหน้าตาละเมียดขนาดไหนครับพี่
ได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวเราพาไปชมห้องกันเลยดีไหมครับเลยเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเพราะจะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ครับผม
โอเค ก็นี้เดี๋ยวผมพามาดูห้องนะครับ ห้องตัวอย่างนะครับ อันนี้เราเรียกว่าเป็นห้อง one bedroom บวก den นะครับก็มีพื้นก็เป็น
ครับ
one bedroom ก็คือมีพื้นที่ประมาณ 85 ตารางเมตร
ถือว่าใหญ่มากเนี่ยไม่รู้
นะครับใหญ่มาก ถ้าสังเกตนะครับประตูทางเข้านะครับ
ครับ
จะกว้างกว่าปกตินะครับ
อืม
สาเหตุที่เราต้องทำแบบนี้เพราะเนื่องจากว่าคนวัยเนี้ยบางทีอาจจะต้องแบบบางคนอาจจะต้องเริ่มใช้ walker บางคนอาจจะต้องมี wheelchair เพราะฉะนั้นเนี่ยประตูความกว้างขนาดนี้ก็คือสามารถที่จะรองรับนะครับ wheelchair ได้นะครับหรือทางช่วงทางเดินอะไรเนี้ยมันก็จะกว้างกว่าปกติ เพราะฉะนั้นห้องของคนวัยนี้วัย 50 บวกเนี่ยมันจะต้องถูกออกแบบดีไซน์ที่เราเรียกว่า universal design นะครับเรื่อง
ครับ
design feature ต่างๆนี้มีความสำคัญมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นนะครับพื้นเนี่ยก็จะมีความยืดหยุ่น
อา
นะครับมีค่าการลื่นสูงนะครับมากกว่าปกติ
อา
เพราะเนื่องจากว่าเขามีโอกาสที่จะหกล้มนะครับมันก็จะลดแรงกระแทก
ครับโอ้
นะครับ เพดานก็จะต้องสูงนะครับเรื่องของการถ่ายเทของอากาศนะครับต้อง
อือฮึ
make sure ว่าการถ่ายเทของอากาศต้องดี
ครับ
even ว่าแสงไฟในห้องนะครับคนวัยนี้เนี่ยการมองเห็นเขาก็จะไม่เท่าคนวัยหนุ่มสาว นะครับเพราะฉะนั้นระดับของแสงไฟในห้องก็มีความสำคัญถ้ามาเราดูตรงนี้นะครับอันนี้เราเรียกว่าเป็น Home Intelligence System ก็คือเป็นตัว
ครับ
Control เช่น เวลาเขาอยากจะเลือกทำกิจกรรมอย่างที่เมื่อกี้เราเล่าไปนะเลือกทำกิจกรรมว่าวันนี้อยากจะไปสปา วันนี้อยากจะไป painting วันนี้อยากจะไปคลาสเต้นรำวันนี้อยากจะไปคลาส
อืม
บิงโกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ที่เขาสามารถเลือกทำกิจกรรมได้ สามารถ plan ล่วงหน้าได้ว่าวันไหนอยากไปทำอะไร
เห็นว่ามีแบบนัดคุณหมอด้วย
นอกจาก ใช่ใช่
ที่นี่ได้เลยอ้อ
ที่นี่ได้เลยนะครับ ก็เป็น all in one นะครับเราเรียกว่าเป็น
ครับ
home intelligence system นอกจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเป็น home automation system ด้วยคือเรื่องของการ control การปิดเปิดไฟอะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะอยู่ในนี้นะครับ
ครับ
ผู้ลูกบ้านก็จะมี wearable device ให้เขาใส่นะครับก็เพื่อติดตามตัว
อา
คือไม่ใช่หมายว่าเราจะไป stalking เขานะครับแต่เราเพื่อความปลอดภัยนะครับว่าเรา
<laughs> ครับก็คือมีฉุกเฉินก็จะเข้ามาดูแลเลย
ใช่ใช่เราต้อง make sure ว่าทุกอย่างมันต้อง convenient ต้องสะดวกสำหรับเขานะครับ ต้องสะดวกและปลอดภัยสำหรับเขา เคาน์เตอร์ต่างๆนะครับ ก็จะเตี้ยกว่าปกติ
อืมโอ้ใช่
นะครับจะ ใช่ไหมครับ เพราะคืออย่างที่ผมบอกคือดีไซน์ถูกคิดมาหมดแล้วว่าเราอยากให้เขา เราเรียกว่า aging in place นะครับ
ครับ
คือสามารถใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้อย่างมีความสุขสะดวกปลอดภัยไร้กังวลท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันนะครับ เรื่องของความปลอดภัยอย่างที่ผมบอกนะครับเป็นส่วนสำคัญมากๆนะครับ ก็จะเห็นว่าเรามีปุ่มพวก emergency button ต่างๆเนี่ยนะที่เป็นปุ่มสีส้มเนี่ยเห็นไหมครับ
อา อ๋อกดได้เลย
กดได้เลยนะครับ กรณีที่มีเหตุฉุกเฉินนะครับ
ครับ
พื้นห้องน้ำเองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราเน้นมากนะครับ ว่าจะต้องมีค่าการลื่นสูงมากๆครับเพื่อที่กันแรงกระแทกนะครับลดแรงกระแทกเวลาหกล้มนะครับปุ่มฉุกเฉินต่างๆก็จะมีเนี่ยในหลายๆจุดนะครับแม้กระทั่งในห้องน้ำหรือตรง
อ๋อ
ตรง area ชักโครกนะครับ พวก grab bar พวกเนี้ยจะต้องมีไว้นะครับเผื่อไว้เคาน์เตอร์ก็จะเตี้ยมากนะครับ
ครับ ใช่ใช่เตียงปกติ
เตี้ยกว่าปกติ
ชัดเจนนะฮะ
เตี้ยกว่าปกติชัดเจนนะครับ อันเนี้ยก็เป็นเราเรียกว่าเป็น super safety feature นะครับสำหรับคนวัยนี้โดยเฉพาะ
ก็เห็นภาพกันนะครับว่าสรีระของผู้ที่อายุ 50 plus เนี่ยนะครับไม่ได้เหมือนคนทั่วไปทั้งเรื่องของความสูงการยืดตัวการเอื้อมมือหรือรวมถึงการเดินจังหวะแบบ
ใช่ ใช่
mechanism ของข้อขาอะไรเงี้ยมันต้องแบบต้องถูกคิดหมดรวมถึงสายตาด้วยผมรู้สึกว่า ไฟที่เนี่ยค่อนข้างแบบไม่กระแทกตาถ้าแบบเราไปดูในคอนโดนี่แบบ
ใช่จะ warm เราเรียกว่าแบบ warm
ดูอบอุ่นดูแบบดูแบบไม่แสบตา
lighting สบายตาใช่ใช่ครับ
นะครับเราก็เห็นภาพว่าการออกแบบดีมากเลยไม่เห็นว่ามุมสะดุดและแถมพื้นเนี่ยมันมีความแบบยืดหยุ่น ถ้าล้มเนี่ยก็ไม่ได้จะเจ็บหนักเหมือนปกติทั่วไปและแถมมีความฝืดนะครับการลื่นอีกด้วยนะฮะก็เรียกว่าถูกออกแบบได้อย่างยอดเยี่ยมครับ
ใช่ ใช่ครับ คือเราจินตนาการคนวัยนี้นะสมมติว่าเข้ามาแบบ50บวก
อืม
คือปกติ50ถึง let's say 65หรือ even 70บางคนก็ยังแข็งแรงปกติบางคนก็แบบยัง
อืม อ๋อ
very active lifestyle นะเพราะเดี๋ยวนี้
ครับ
คน70ก็ยังปกติมากอย่างคุณแม่ผม76นี่ก็ยังแบบ
อา
เดินตัวตรงออกกำลังกายทุกวันอย่างเงี้ยนะครับแต่พอ let's say ว่าเริ่มแบบ70กว่า80เนี่ยคือผมว่าเริ่มละ
อืม
นะครับคือหมายว่า เรื่องพละกำลังเรื่องแบบ physical ability เขาเนี่ยคือผมว่ามันเริ่มถดถอยนะครับเพราะฉะนั้นการดีไซน์เนี่ยมันต้องคิดถึงระยะยาวๆที่เขาจะอยู่กับเราคือบ้านนี้มันต้องเขาเรียกว่าอะไรต้อง
อืม
timeless สำหรับเขา
อืมอืม
ว่ามันจะต้องถูกคิดตั้งแต่วันที่เขาเข้า day one จนถึงวันที่เขาอยู่กับเราไปตลอดชีวิต
ครับเห็นชัดเลยว่าบางครั้งเนี่ยเราเลือกบ้านสักอันหนึ่งเนาะเราก็จะเลือกบ้านที่เหมาะสมกับเราบางคนมีครอบครัวจะต้องมีพื้นที่เล่นของลูกแต่สำหรับบ้านที่สำหรับพี่50
ใช่
plus เนี่ยไม่ค่อยเห็นที่แบบถูกออกแบบมาเพื่อพวกเขาจริงๆนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าทาง
ใช่
คนที่ไปทำงานนะแล้วก็มีลูกมีพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยนั้นถ้าเราจะหาบ้านสักอันหนึ่งนะครับที่สักอันหนึ่งเนี่ยที่ถูกออกแบบเพื่อเราผมคิดว่ามันเหมาะนะมันรู้สึกสบายรู้สึก
ครับ
comfort แต่เห็นว่าที่นี่เนี่ยมากกว่านะครับเรื่องของการที่ไร้กังวลด้านทั้งที่อยู่ความปลอดภัยพยาบาลทั้งการเงินอีกอันนี้ที่ไม่แพ้กันก็คือเรื่องของสังคมนะครับเราซื้อบ้านครับเราก็ต้องอยากจะได้เพื่อนที่ดีนะครับได้กิจกรรมที่ดีกับคนรอบข้างด้วย
สังคม ใช่ ถูกต้อง
อยากรู้ว่าสังคมที่นี่ยังไงบ้างครับ
ได้ครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับก็เมื่อกี้เราพูดถึงสังคมนะครับก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังก็คือ
ครับ
THE ASPEN TREE เนี่ยเราตั้งอยู่ใน The Forestias
ครับ
ซึ่งเราเรียกว่าเป็น multi generational community นะครับก็คือเป็นสังคมที่ผู้อยู่อาศัยที่มีความแตกต่างทางด้านวัย
อืม อืม
ไลฟ์สไตล์มาอยู่รวมกันร่วมกับธรรมชาตินะครับพื้นที่
อ่า
The Forestias ทั้งหมดก็ 398 ไร่อย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับแต่ THE ASPEN TREE เนี่ยก็มีพื้นที่เกือบๆ 24 ไร่ ทำไม THE ASPEN TREE ถึงต้องตั้งอยู่ใน Forestias อันเนี้ยเป็น
อืม
by design นะครับไม่ใช่
อา
by default นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเล่าอย่างที่พี่เล่าก็คือว่าพอเราเริ่มอายุมากขึ้นเรื่อยๆความกลัวหรือความกังวลอย่างหนึ่งของเราคือเรื่องอะไรเรื่องความเหงา
อา อืม
นะครับเรายังอยากมีสังคมเรายังอยากที่จะแบบมี social interaction กับคนแล้วคนวัยนี้ มี research ออกมาว่าอายุเขาจะอยู่ได้ยืนขึ้น เขาต้องมี social interaction กับคนต่างวัย ไม่ใช่กับคนในวัยเขาเท่านั้น
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุเป็น purpose เลยที่เราอยากจะให้ The Aspen Tree เนี่ยอยู่ใน The Forestias เพราะเขาจะได้มีโอกาส mingle ได้มีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกัน ได้มีโอกาสเจอคุยนะครับกับคนต่างวัยต่างไลฟ์สไตล์ของเขาเพราะที่นี่เรามีหลายโครงการที่อยู่ใน The Forestias นะครับเรามีโครงการมีทั้งหมดมา resident ทั้งหมด 5 โครงการนะครับมีโรงแรม
อืม
มีพื้นที่ที่เป็น retail เพราะฉะนั้นมันคือเหมือนเมืองเมืองหนึ่ง
อืม
นะครับบางบ้านอาจจะเป็นครอบครัวใหญ่ถูกไหมครับยังมีลูกหลานยังมีพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือยังมีเด็กเล็กนะครับยังมีคนวัยหนุ่มสาวที่อยู่ในวัยทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะมาอยู่รวมกันที่นี่ก็ได้
อืม
แต่ว่าคนหนุ่มสาวก็อาจจะอยู่นอกโครงการ THE ASPEN Tree พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็อาจจะอยู่ใน THE ASPEN Tree เขาก็ยังสามารถอยู่ใน community เดียวกันนะครับอยู่เป็นครอบครัวเดียวกัน ซึ่งอยู่ใกล้ใกล้ชิดกันนะครับ ลูกหลานก็สามารถวางใจที่มาให้พ่อแม่อยู่ใน THE ASPEN Tree ซึ่งได้รับการดูแลอย่างดี คนไม่มีลูกหลานอ่ะก็สามารถมาอยู่ได้ แต่even ว่าคนที่มีลูกหลาน เราก็สามารถมาอยู่ใน community เดียวกันได้เช่นกันนะครับอยู่ในพื้นที่เดียวกัน ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ปู่ย่าตายายก็ยังมีโอกาสได้มาเจอหลานอะไรเงี้ยเจอลูกเขาออกจากบ้านเขาก็ออกไปเดินเล่นในสวนนะครับทำกิจกรรมได้นะครับ พื้นที่ใน The Forestias 398 ไร่เนี่ยเรามีพื้นที่ที่เป็นป่าผืนป่าเนี่ยอยู่ถึง 30 ไร่นะครับ
โอ้ ป่าป่าเลยนะ
ป่า ป่าจริง
แบบคนเรานึกถึงแบบพื้นที่สีเขียวตามโปรเจกต์โครงการอื่นก็จะแบบเป็นต้นไม้ธรรมดาแต่นี่คือป่านี่ปลายของป่ามันต่างยังไงบ้างฮะ
ๆฮะ ถูกใช่ใช่ คือมันคือเหมือนป่าในเมืองนะครับเพราะฉะนั้นคือการเรื่องของการปลูกต้นไม้เรื่องของเราอาจจะได้เห็นสิงสาราสัตว์เพราะอันนี้มันคือธรรมชาตินะครับเรากำลังสร้างธรรมชาติในเมืองซึ่งผมคิดว่าตอนนี้
อืม
คนในเมืองก็เริ่มห่างไกลจากธรรมชาติไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคือผมว่านี่มันคือ purpose อันหนึ่งเลยแหละว่าเราอยากให้คนกลับมาใช้ชีวิตใกล้กับธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็พื้นที่ที่เป็นทางเดินไม่ว่าจะเป็นแบบแนวราบ หรือทางเดินที่เป็น canopy walk นะครับ
อืม
ที่สามารถเดินไปทั่วทั้งโครงการได้นะครับหรือแม้กระทั่ง THE ASPEN Tree เองทั้ง 290 ห้อง ทุกห้องก็ facing พื้นป่านะครับก็คือสามารถมองเห็นพื้นที่สีเขียวหมดนะครับไม่มี
อืม
facing ถนนเลย
ครับอันนี้ผมได้ยินถึงว่าการออกแบบขึ้นมาเนาะมันไม่ได้ใช้แค่ตัวของโครงการใดโครงการหนึ่งแต่เป็นการร่วมกันนะครับอย่างเช่นมีต่างคนต่างวัยนะครับ
ครับ อืม
สำหรับผมนะเห็นผมรู้สึกว่ามี พี่ๆเนี่ยวัย50เนี่ยสำหรับวัยหนุ่มเองก็อยากจะรู้จักนะผมว่าคนที่เข้ามาก็จะมีไลฟ์สไตล์ประมาณหนึ่งเหมือนมันเลือกคนนะครับเช่นคนที่ชอบสีเขียวเหมือนกันคนที่ชอบแนวรักธรรมชาติรักโลกเหมือนกันก็จะอยู่ใกล้ๆกันแล้วก็เติมเต็มซึ่งกันและกัน
ฮะ ครับ
ซึ่งต่อให้จะมีโครงการอื่นที่แบบว่า ทำในฝั่งของตัว facility ได้แต่ว่าเรื่องของสังคม ไม่มีทางจริงๆที่จะเอาคนรุ่นใหม่หลายเจนมาอยู่ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันเป็นคนที่เสริมแล้วก็อยู่กับทางคนวัย50
ครับ
plus ได้แบบเหมาะสมจริงๆนะครับแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงนะครับแฟนๆนะครับหรือว่าพี่ๆทางบ้านนะครับที่แบบฟังคลิปนี้แล้วเนี่ยรู้สึกชอบอยากจะลองเข้ามาดูหรือว่าอยากจะแบบว่าสนใจโครงการเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
ครับ ครับ ได้ครับก็อย่างแรกเลยคือเนื่องจากว่าอย่างที่เราคุยกันไปนะครับก็ในช่วงหนึ่งก็
ครับ
THE ASPEN TREE เนี่ยมีรายละเอียดเยอะมากนะครับเราอยากจะให้คนได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมแล้วมาคุยกันนะครับเพราะทุกคนเนี่ยก็จะมีไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ต่างกันนะครับซึ่งเราก็มีแพ็กเกจหลายๆแบบนะครับในการที่จะ
อืม
ให้เหมาะสมกับ คนวัยนี้ที่มี ต่างไลฟ์สไตล์นะครับ
อืม
ต่างนี้มีความต้องการที่ไม่เหมือนกันนะครับเราก็เลยอยากเรียนเชิญให้มานั่งคุยกับ Living Consultant ของเราเพื่อเราจะได้อธิบายแต่ละแพ็กเกจให้เข้าใจแต่นั้นเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแบบง่ายๆก่อนนะครับแพ็กเกจแรกที่เรามีก็เราเรียกว่าเป็น
อืม
Lifetime Package Lifetime Care Package นะครับก็คือจ่ายครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดชีวิตเลยนะครับได้
ครับ อือฮึ
service ได้บริการได้ฟรีอาหารเช้าได้เรื่องของmedical ทั้งหมดนะครับเพราะเนื่องจากว่าอยู่ในเราเพราะได้วงเงินประกันสุขภาพ
อืม
40 ล้านบาทต่อปีจนถึง 99 ปี
ครับ
นะครับอันนี้ที่เราเรียกว่าเป็น lifetime care package จ่ายเงินครั้งเดียวนะครับ
อืม
แบบที่2นะครับเราเรียกว่า short term package package short term เราก็จะมีแบบ 1 ปีกับ 5 ปีนะครับถ้าแบบ 1 ปีเนี่ยคนเขาสามารถย้ายกระเป๋าเข้ามาหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับเพราะห้องก็จะเป็นแบบ fully furnished นะครับแต่สิ่งที่จะไม่ได้ก็คือเรื่องของประกันนะครับอันนี้ก็คือสำหรับคนที่อยากจะไม่แน่ใจว่าจะอยู่ได้หรือเปล่าก็ลองมาทดลองอยู่กับเราก่อนนะครับเช่นเดียวกับแบบ 5 ปีก็เช่นเดียวกันนะครับห้องก็จะเป็นแบบ fully fitted เพราะว่า 5 ปีมันเปรียบเสมือนเป็นบ้านของเขาแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะแบบอยากจะซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้ามาใส่เองอยากจะแต่งบ้านด้วยสไตล์ของเขาเองอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นแพ็กเกจ5 ปีแต่สิ่งที่จะได้จากแพ็กเกจ5 ปีก็คล้ายๆแทบจะเหมือนกับ Lifetime Care แต่ว่าเป็นแพ็กเกจ5 ปีนะครับแล้วก็ได้ประกันสุขภาพไปด้วยนะครับในวงเงิน
อืม
40 ล้านบาทต่อปีจนถึง 99 ปีนะครับ
ครับ
แต่ถ้าระหว่างทางสมมุติว่าเขาอยู่ไปแล้วคนอยู่ 1 ปีอยู่ 6 เดือนแล้วชอบจังเลยหรือว่าอยู่ 1 ปีแล้วชอบอะไรเงี้ยอยากจะ convert เป็น Lifetime Care หรือ even 5 ปีเนี่ยอยู่ไป 2-3 ปีหรืออยู่ครบ 5 ปีแล้วชอบอยากจะ convert เป็น Lifetime Care ก็สามารถ convert เป็น package Lifetime Care ได้เลยนะครับก็เพียงแค่ว่าเงินส่วนที่จ่ายมาแล้วก็นำมาเป็นส่วนลดนะครับจากแพ็กเกจที่เป็นแพ็กเกจ
อืม อ๋อ
Lifetime Care Package นะครับ
น่าสนใจมากครับนี่ขอบคุณพี่ตุ้ยมากนะที่ช่วยมาอธิบายเงื่อนไขแล้วก็รายละเอียดของโครงการนี้ให้ฟังนะครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ในมุมมองของผมนะครับการซื้ออสังหาหรือการซื้อบ้านสักหลังเนี่ยก็ต้องซื้อบ้านที่เหมาะกับเรามากที่สุดแทนที่จะหาบ้านที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าดีที่สุดแท้จริงแล้วเนี่ยมันไม่มีครับซึ่งโครงการนี้ THE ASPEN TREE เนี่ยนะครับถูกออกแบบมาแล้วก็จัดสรรนะครับให้เหมาะกับ พี่ๆนะครับวัย 50 บวกกันเลยทีเดียวครับที่ทำให้คนเนี่ยนะครับปราศจากความกังวลทั้ง 4 ด้านนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของการเงินครับเรียกว่าก้อนนี้ก้อนเดียวเนี่ยจบแล้วก็ดูแลกันทั้งชีวิตครับ2ครับนั่นเรื่องของสังคมนะครับความเหงาที่เกิดขึ้นในช่วงวัยเกษียณเนี่ยนะครับก็จะหมดไปนะครับและ3นะครับเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพเป็นหนึ่งปัจจัยความกังวลของพี่ๆวัย 50 พลัสเช่นเดียวกันนะครับและสุดท้ายครับความปลอดภัยในการอยู่อาศัยครับเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยนะครับโครงการนี้เนี่ยหรือว่าอสังหาชิ้นนี้เนี่ยจะสามารถดูแลของคุณได้เลยนะครับอีกอันนึงนะครับนอกจากจะเป็นเรื่องของ การที่เหมาะสมกับวัย 50 plus แล้วนะครับในมุมของการเลือกอสังหาริมทรัพย์เนี่ยผมเชื่อว่าพี่ๆหลายคนนะครับก็จะมีตัวเปรียบเทียบเนาะทั้งเรื่องของทำเลทั้งเรื่องของราคาเองก็ตามนะครับแต่ต้องกล้าพูดได้เลยว่าโครงการนี้เนี่ยหาตัวเปรียบเทียบนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่ใกล้เคียงกันค่อนข้างยากครับเนื่องด้วยแนวคิดนะครับพื้นที่นะครับการออกแบบเนี่ยมันไม่ได้มีตัวเปรียบเทียบมากขนาดนั้นนะครับถ้าเราเนี่ยมองจากตัวเลขครับเช่นทำเลบางนาโอ้โหราคาต่อตารางเมตรนะครับทำให้เราเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่า distract นะครับหรือว่าไม่ได้มองตามความเป็นจริงผมเชิญชวนอย่างยิ่งครับให้ลองเข้ามาดูที่โครงการนี้ก่อนท่านจะเข้าใจว่าพื้นที่ป่ากลางเมืองราวๆ400 ไร่ตรงนี้นะครับเป็นที่ที่ยูนิคมากแล้วก็ไม่มีโอกาสจะหาเจอได้แล้วอีกในอนาคตเพราะว่าอสังหานะครับหรือว่าทำเลเนี่ยนะฮะยิ่งนานผ่านไปทำเลใหญ่ๆกลางเมืองรวมถึงเป็นที่ที่สีเขียวเนี่ยยิ่งหายากมากขึ้นเท่านั้นนะครับอันนี้คือมุมมองของผมนะครับจากโครงการ THE ASPEN TREE ครับถ้าใครสนใจนะครับสามารถที่จะติดต่อนะครับหรือว่าขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ดังลิงก์ข้างล่างนี้นะครับหรือว่าทาง www นะครับ theaspentree.com ครับและสุดท้ายนะครับถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกันครับ